กัมพูชาไม่ทนเขียนจดหมายสั่ง YG เอาฉากพนมรุ้งออกจาก เอ็ม วี Solo Lisa ล่าสุดนะครับก็เป็นกระแสอีกแล้วนะครับกับเพลงของ Solo Lisa นั่นเองนะซึ่งก็เป็นดราม่าเมื่อประมาณ สองสาม วันที่แล้วนะครับที่ถูกนะครับชาวกัมพูชาเนี่ยเคลมไป และตอนนี้นะเขาบอกว่าสุดจะทนแล้ว และก็ล่าสุดนะได้ส่งจดหมายไปถึง YG กันเลยทีเดียว โดยบอกคร่าวๆว่าให้เอาฉากนี้ออกไปทำเอานะครับบิงชาวไทยหลายคนบ่นกันอุบเลยว่าทนไม่ไหวเหมือนกันถ้าจะทำแบบนี้นะครับโดยชาวกัมพูชาดังกล่าวนะครับได้มีการเขียนข้อเรียกร้อง สาม ข้อด้วยกันนะครับโดยมีเนื้อหาเป็นข้อๆดังนี้นะครับโดยข้อเรียกร้องแรกเลยเขาบอกว่าช่วยลบฉากปราสาทหินนี้ออกไปเลยได้ไหมและข้อที่สองเนี่ยแต่ถ้าลบฉากนี้มันยากเกินไปกรุณาเขียนบน เอ็ม วี ว่าฉากนี้เนี่ยตั้งอยู่ในประเทศไทยเพื่อหลีกเลี่ยงความสับสนทางด้านวัฒนธรรมของกัมพูชาที่คล้ายกับประเทศไทยนะครับและข้อที่สามนะครับถ้าข้อเรียกร้องดังกล่าวเนี่ยมันยากเกินไปก็อยากให้ลิซ่าเนี่ยปล่อยคลิปวิดีโอสั้นๆออกมาอธิบายว่าฉากใน เอ็ม วี เนี่ยเป็นพื้นที่ไหนในประเทศไทยเพื่อความชัดเจนนะครับสรุปว่างานนี้ YG จะทำตามข้อเรียกร้องของบิงกัมพูชารายดังกล่าวหรือไม่นะก็ต้องไปติดตามกันต่อไปนะครับแต่เชื่อว่าบิงไทยหลายคนไม่พอใจอย่างแน่นอนนะครับเมื่อเห็นข้อเรียกร้องดังกล่าวของชาวกัมพูชารายนี้นะครับแอดก็ขอเล่าเท้าความเหตุการณ์แบบนี้นะมันก็เคยเกิดขึ้นแล้วนะใน เอ็ม วี ของ Blackpink นั่นเองซึ่งก็เคยมีเหตุการณ์นะที่ YG ถึงกับต้อง edit แก้ไขรูปปั้นพระพิฆเนศออกจาก เอ็ม วี ถ้ายังจำกันได้นะในเพลง How You Like That นะครับถูกวิจารณ์อย่างหนักนะกรณีท่อนหนึ่งของ เอ็ม วี นี้นะมีพระพิฆเนศเนี่ยวางประกอบฉากอยู่ระดับเดียวกับเท้าของศิลปินนะทำให้แฟนคลับชาวอินเดียเนี่ยไม่พอใจและขอให้ทางต้นสังกัดนะครับออกมาขอโทษซึ่ง YG ก็ทำการขอโทษพร้อมกับแก้ไขรูปพระพิฆเนศออกไปนั่นเองนะครับและยังไม่พอนะแถมด้วย เอ็ม วี Love Sick Girl ที่กลายเป็นประเด็นถกเถียงร้อนแรงในชุมชนออนไลน์ของเกาหลีนะโดยมีชาวเน็ตบางส่วนของเกาหลีนะไม่พอใจกับฉากนี้ชุดที่เจนนี่ปรากฏนั้นเนี่ยเป็นฉากที่ดูยั่วยวนเนื่องจากสมาชิกสวมชุดพยาบาลรัดรูปกระโปรงสั้นและใส่รองเท้าส้นสูงนะเมื่อหัวข้อดังกล่าวนะได้รับความสนใจจากโลกโซเชียลนะตัวแทนของสหภาพแรงงานทางด้านสุขภาพและแพทย์เกาหลีใต้เนี่ยก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นต่อต้านฉากสวมชุดพยาบาลดังกล่าวนะจนทำให้ YG ลบฉากดังกล่าวออกไปจาก เอ็ม วี นั่นเองนะครับ แล้วคุณผู้ชมคิดว่า YG จะจัดการอย่างไรนะครับก็มาแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ